ท้าวไซจะพาไปชมของดี เพื่อนพ้องน้องพี่โปรดมาไวๆมานำท้าวไซ ละเบอละเบอ
ง่าย คายกบคายกระปาด ท่านผู้ชมที่เคารพนี่กบนาคำหอมนะครับ กบนาคำหอม มันมาต้อนรับฤาษี มันก่อนหมามาต้อนรับคราวนี้กบนะครับ กบเอฟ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  มันอยากจะเป็นกบผัดเผ็ดไหม หรืออยากแปลงเป็น กบยัดไส้ หรืออยากจะเป็นกบทอดกระเทียมพริกไทย บอกมา อบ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  อ้าว ช่างเป็นบุญเหลือเกิน สาธุสาธุโอโออาอีโออาอีอาอีโออีอาอีอาโออีอามาอีอา อันนี้ต้นอะไรหมักเมาอ๋อ
หากระจก
อืมตะ
ยังไม่ลงเลยค่ะสามวันแล้วอ่ะ เห็นปากท่อมองไม่เห็น
อืม
ไม่เห็นปากท่อเลย
โอโออาอีโออาอีอาอี
ใช่
อีอาโอโออาอีโออาอี อาอีอา ลงไหม ลงไป อย่าเป็นพญานาคเนอะ เอาลงไหม เมื่อวานนี่มัน เออ โอ้ โอ้เมื่อวานมาหอมแก้มฤาษี วันนี้โชว์ว่ายน้ำ เออเธอ อืม
หน้าแหละแข็งแรงทุกตัวเลยว่านะ
ไปเลยไปเลย อืม โอ้คักแล้วบัดนี้ลูก อืม มันอยาก เอาตัวนี้นะ ตัวนั้นไม่ อืม โอ้ โชว์กันเนาะ ไปลงไป ลงไป เออ มันจะอวดเนาะ อืม
ท้าวไซ ท้าวไซคำเลาะหน้าตาอ้ออจะพาเลาะไป เที่ยวชมในที่ต่างๆมาเด้ออีนางโปรดมาไวๆ